ของมังกรสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นจริงๆ มันมองเคลด้วยดวงตาสงบ และพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า เมื่อเจ้าไม่ต้องการพลัง เจ้าจึงคู่ควรกับมัน แล้วมังกรก็สลายหายไป เหลือเพียงแสงฟ้าลอยเข้าสู่หัวใจของเคลอย่างแผ่วเบา นับแต่นั้นมา เคลไม่ใช่เด็กชายผู้มีพลังวิเศษ แต่เขาเป็นเพื่อนของธรรมชาติ ผู้ฟังเสียงของลม ฝน และน้ำ เขาเลือกช่วยเท่าที่จำเป็น และปล่อยให้โลกหมุนไปอย่างสมดุล ผู้คนเลิกพูดถึงพลัง แต่กลับเริ่มเล่ากันใหม่ว่าใต้ภูเขาน้ำแข็ง มีดวงตาหนึ่งยังมองโลกอยู่เสมอ และมันจะมอบพลังให้กับผู้ที่มีหัวใจ กล้าพอที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง